พี่ไม่ได้เอาไอ้นี่มา
อ้าวไม่ได้รถมาเหรอพี่
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วดุสิต ไม่มีเลยพี่ พี่ไม่มีกระเป๋ายาเหรอ
ไม่ได้เอาอะไรมาเลยขี่มอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้
อ๋อ เจ็บตรงไหนครับ ขาอย่างเดียวเนาะ
แล้วก็
ใส่หมวกกันน็อกมาใช่ไหมครับ โอเค
เดี๋ยวกบมาแล้ว เดี๋ยวกบมาเมื่อกี้กบแล้ว
เดี๋ยวยังไงโทรไป
เรามีใครอยู่แถวนี้ไหมญาติอ่ะ
ไม่ครับ
ไม่มีแถวนี้เลยบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่เจริญผลครับ
โหไกลด้วยนะ
โอ้ยแม่จะทำไงวะเนี่ย
ฮัลโหล ครับ เออพี่ป่อเต็กตึ๊งเขามาทำแผลให้แล้ว แต่ตอนโทรหาเพื่อนอยู่ ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมโทรไปแม่
มีแผลตรงนี้ที่เดียวเนาะ หรือว่าเจ็บตรงไหนอีก
พี่ นี่ครับแล้วก็นิ้วครับ
อืมโอเคอันนี้ถลอกเล็กน้อยเดี๋ยวดูนี่ก่อน
ถลอก
โอเคเล็กเล็กน้อยนิดเดียว โรงพยาบาลสิทธิ์อยู่ไหนอะครับสิทธิ์โรงพยาบาล รู้ไหม
พรบรถก็เปาโลอะพี่
อ๋อใช่พรบมีพรบเนาะ
ครับ
โอเคงั้นไปปโลได้แต่รอ
นี่แหละเปาโลอ่ะ
พี่เขาบอกมีพรบ
มีพรบเดี๋ยวเอาไปเปาโลก็ได้
พอดีอาสาเหตุเพิ่มเติมว10ที่เกิดเหตุ
อาสาเหตุร10จุดเหตุร40 1648
เฉลี่ยเพิ่มเติมมีกู้ภัยดุสิตว4หรือยังเปลี่ยน
ดุสิต001ดุสิต001อยู่ระหว่าง15ที่มาไปเลย
ทราบว00อยู่หน้าปั๊มเปลี่ยน
เสด็จกรุงเทพทราบ
เดี๋ยวเรานี่
สาระเหตุ10ว40ปั๊มคิวใกล้เคียงสะพานเกษะโกมล1649สมัครบ4ใกล้เคียงแยกดินแดงถนนดินแดง แยกดินแดงถนนดินแดงและแจ้งมีว4
เดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย
มาจาก
บาดเจ็บ
ในระนองหนึ่งนี่
อ๋อ
<laughs> ได้ยินพอดี
แจ้งอาสาสมัครกู้ภัยรถนอพยาบาลเคลื่อนที่เร็วว4ใกล้เคียงแยกดินแดงถนนดินแดง จักรยานยนต์ว40รถ3ล้อบาดเจ็บ4คน บาดเจ็บ4คนอาสาได้ว4ว6เลย ดินแดง004 008มาประสาน006คดีกรุงเทพ
เขาล้มเองเหรอครับ
เขาพี่เขาจะเข้าปั๊มเขาจะเลี้ยวเข้าปั๊มแต่มอไซค์ลูดขวามาเนี่ย
อ๋อชน อืมครับ
คือเขาเลี้ยวมาครึ่งคันแล้วแหละแต่มอไซค์น่าจะไม่เห็นมั้ง
ครับ
2ประเด็น
เรียสาระเหตุ
อาสาล่าเหตุเลย
เพิ่มเติมเป็นจอยกับนั่งบุคคลบาดเจ็บชายหนึ่งรายนะเปลี่ยน
ศูนย์ สดีกรุงเทพทราบ เบื้องต้นเกิดเหตุเป็นรถจักรยานยนต์40และจะนั่งสู่คน บาดเจ็บชายหนึ่งคนเป็นไรเดอร์หมีแพนด้า 1650
ชาลีรู้ด้วยเหรอว่าเป็นไรเดอร์
รู้เป็นเคยขับมาก่อน
รับทราบเปลี่ยน
1651
รถตู้พี่ น่าจะดุสิตอะ อ๋อพญาไทเหรอพี่ อ๋อพี่โจ
ไม่มีนี่เหรอไม่มีใครมีช่องสนดุสิตเหรอ
ไม่มีเลยพี่
30มาเลย เพราะเขาเคลียร์กันไม่ได้
อืม
ไม่ใครยอม
ไม่งั้นก็ต้องให้ชาลีประสาน
เออบอกแจ้งชาลีก็ได้ชาลีมีป่ะ ทำแผนแล้ว
ที่บ้านอยู่แถวไหนอ่ะ
82
เขาบอกนึกว่าหนูเดี๋ยวนู่นไม่ใช่เข้าไป
ไปโรงพยาบาลใกล้ๆใช้พรบรักษาค่าคาริเบียน ถ้าเปาโลจะไกล เปาโลเขาไม่ไกลมาก แล้วเราบอกใช่ไหมโอเคได้ ก็ทำแผลแล้ว
โอ้หนูเค็มมากเลย
อ๋อดุสิตบอกว่ายังไม่พร้อม
ใช้รถ
ดุสิต010ยังไม่พร้อมม.4
ใช่
แล้วรถนี้เราจะเอาจอดไว้นี่หรือว่าจะให้เข้าสน.
พี่เขาบอกให้เอาเข้าสน.ก่อน
อ๋อโอเค จะได้ประสานให้
ยืนไหวไหมไหวไหม
ลุกได้ไหม
รอยอยู่เลย
เอาหมวกไปอันนี้เอาไปด้วย
เดี๋ยวแล้วนั่งเอาหลังชนไปเลย
ให้เขาเลยครับ คดีอาสาล่าเหตุ
สาระเหตุประเด็น
เพิ่มเติมขอ30สน.ดุสิตมารับจยเปลี่ยน
30สน.ดุสิต
ถูกต้องเปลี่ยน
ศูนย์คดีกรุงเทพ1655
พี่โจนี่ไปเปาโลพหลใช่ไหม
ไม่รู้จะไม่ได้ถามเขาเลย
เห็นเขาบอกจะใช้พรบไปเปาโลพหล
ใช้พรบเหรอ
นี่
พรบก็มีที่เดียวนะ
ยังไม่ก็เขาจะไปกันแล้วไปเปาโลพหล ไปเปาโลพหล
ไปดิ
ไปแล้ว
โอเค
เนี่ย พี่ส่วนมอไซค์นี้เดี๋ยวตำรวจเขามาเอานะโอเคครับ ครับผม เฮ้ยผมเข้าบ้านแล้ว กันรถให้พี่โจหน่อยก็ได้
24 วชิระ 420วชิระ423วชิระวชิระ
เพราะเขาต้องออกทางนี้เนี่ย หรือเขาออกทางโน้นเหรอ เขาออกทางโน้น ปิดไฟด้วยพี่
อาสาล่าเหตุคดีกรุงเทพเป็น
สองเปลี่ยน
อาสาล่าเหตุประชาสัมพันธ์เป็นที่เรียบร้อยเจ้าหน้าที่30อยู่ระหว่าง15ที่มาไปเด็
รับทราบเปลี่ยนเพิ่มเติมพญาไท004ดำเนินการชาย1ราย25เปาโลพหลโยธินว8เดี๋ยวจัดส่งในระบบเปลี่ยน
แก้ไขจาก4001เป็นพญาไท004ให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บชาย1คน บาดเจ็บชาย1คนเอาติร่วมรอพอปโรพหลโยธิน